สุขสบายดี สบายดี FC ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชมทางช่องป้าเม้า สบายดี ยามตอนเที่ยงพี่น้อง ตอนเที่ยง ตอนเที่ยง ป้าดำกินข้าว เปิดคลิปใหม่แล้วเด้อป้าดำ เปิดคลิปใหม่แล้วเด้อ
สบายดี
สบายดีจ้า
กินข้าวปุ้นนำกันเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ
กินข้าว กินข้าวปุ้น
ข้อยสิพา
เลี้ยงเรือคือให้อิ่ม
แม่น กินแนวใดก็บ่เบิด
แม่น
มีทั้งข้าวปุ้น มีทั้งลาบซี้น แกงซี้น มีทั้งลาบทั้งแกง มีทั้งหม่าเพี้ยครบสุด
มันเหี่ยวตายไปแล้วนะ
เลี้ยงให้อิ่มเพิ่นว่า บ่ให้อึดบ่ให้อยากเนาะ ให้อิ่มหนำสำราญในมื้อนี้ ในมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ กับมื้ออื่นเช้าเนาะ เป็นมื้อใส่บาตรหยาดน้ำ วันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศตอนข้างในเด้อ ข้างใน ตอนทำพิธีพี่น้อง ตอนเพล
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาธุ อิมานิปัญจสิกขาปะทานิ
สาธุ
สีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคะสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุภันเต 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 ถวายทาน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินนัง วะทะเม ทานัง ทานังเม ปาริสุทธัง อาสาวะกขยาวหัง นิพพานะสักขตังโหตุ อนาคเตกาเล เรายินดีในทาน มายังภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ ทุติยัมปิ ตะติยัมปิ อิมานิ มะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหันตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขาย ตุง วะ ภูเต กาเยนะ วาจา นะ วะ เจตะสา วา ธัมเม กุกะมัง ปะกะตัง มะยา ยัง ธัมโม ปะฏิคคัณหันตุ อะกะยันตัง กาลันตะเร สังวะริตุง วะ ธัมเม กาเยนะ วาจานะ วะ เจตะสา วา สังเฆ กุกะมัง ปะกะตัง มะยา ยัง สังโฆ ปะฏิคคัณหันตุ อะกะยันตัง กาลันตะเร สังวะริตุง
หยาดน้ำฮับพรพี่น้อง
วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง หยาดน้ำเด้อ อิเม ญาติมิตตา สะขา จะ เม เปตานัง ทักขิณัง ทัสสะ ปุพเพ กะตะมะนุสสะระณัง หิ ปุณณัง วา โสโก วา ยา วัญญา ปะริเทวา อะนะตัง ปิณฑานะมัตถายะ เอวัง ติฏฐันติ ญาตะโย อะยัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายัสสะ ฐานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะ ปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนัง มะนุปปะทินนัง ตุมหา
อิมัง ทีฆะวะรัง ปะฏิคคัณหามิ คันธะกานิ มะยัง ภันเต
มนต์พระ 13 องค์เนาะ แต่งพาข้าว 13 พาเนาะ ทำบุญมื้อนี้ สาธุโมทนาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เบิดสุผู้เบิดสุคน FC ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่ทุกหม่องทุกบ่อน อยู่ต่างประเทศ หรือว่าอยู่บ้านเฮา อยู่ฝั่งไทยก็ดีเนาะ สาธุเอาบุญนำกันพี่น้อง ຫຼັງຈາກມາແຕ່ເຮືອນງານກໍມາເບິ່ງມາຊົມ ສາວແພງຊື້ຂີ້ຊີ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີຈ້າ.
ໂອ້ຍ ຫາອຶດມັນຍັງມາເລືອກອີກເນາະເຮີ້ຍ. ຢາກເປັນລົມ.
ອຶດ ອຶດ ເຂົາເຈົ້າເລືອກ ເຮັດໄດ້ ຄັນບໍ່ເລືອກກໍໄດ້.
ເລືອກຂີ້ໄມ້ອອກ.
ຢາງຂີ້ຊີພີ່ນ້ອງ.
ແບບວ່າ
ປ້າເມົາກໍເຄີຍຊື້ລຸບແປະລຸບແປະຕະກີ້.
ເປັນລາຄາເທົ່າໃດນີ້ນະ?
ລຸບຫາກບໍ່ລຸບ ໝາຍເຖິງໄດ້ກຳໄລໜ້ອຍຫັ້ນນະ. ເພາະວ່າມັນ ເຂົາຕັດຕົງທີ່ມັນຂີ້ຫຼາຍນີ້ໄປ ເກັບເສດໄມ້ອອກ. ຢາງນະນ້ອຍໆກໍບໍ່ຕິ ເຂົາເອົາເບິດຢາງ.
ບ້ານເຮົານະໄດ້ເງິນໃຊ້ຍ້ອນນີ້ແຫຼະ ຄັນດຸ.
ໂອ້ຍ ຫາລຳບາກລຳບົນ.
ແຕ່ວ່າລຳບາກອີ່ຫຼີນີ້ນະ.
ມັນອຶດຕົ້ນ
ຄັນຜູ້ຂຶ້ນຕົ້ນໄມ້ບໍ່ເກັ່ງກໍບໍ່ໄດ້.
ມັນອຶດແລ້ວກົກໄມ້ເຂົາເຮັດຮົ້ວບໍ່ແຫຼະ.
ເຫຼືອແຕ່ຕົ້ນໄມ້ນ້ອຍເຂົາ.
ເປັນຢາງອັນໄມ້ຈິກ ຢາງກົກຈິກ. ອັນນີ້ຄືຂີ້ສົດມັນພີ່ນ້ອງ ຂີ້ສົດມັນ.
ຄົນໃດຢູ່ອັນມີເຮືອນະ ຢູ່
ຂີ້ສົດ
ເຂົາເອົາໄປຢາເຮືອໄດ້ນີ້ນະ.
ເອີ ຢາງສົດ ເວົ້າຜິດ. ອັນນີ້ຄືຂີ້ມັນ ອັນນີ້
ຂີ້ສົດ
ເວົ້າຜິດ. ນີ້ຢາງສົດໂຕນີ້ນະ ລາຄາດີໂຕນີ້. ຖ້າໄດ້ແຕ່ແບບນີ້ມາ ໂຫ
ເກັບເອົາ
ບໍ່ເລືອກກັນໄດ້
ໂລລະ 50 ບາດນີ້ ຄັນໄດ້ແບບນີ້ນະ. ຄັນແບບນີ້ນະ ເບິ່ງ ປ້າເມົາຊິເອົາໃຫ້ເບິ່ງ. ຄັນແບບນີ້ນະ ເພິ່ນບໍ່ຢາກເອົາປານໃດ. ອັນນີ້ເປັນຂີ້ມັນ ອັນນີ້
ມັນເອົາເປັນຍາມ
ແປວ່າຢາງບໍ່ສົດ ອັນນີ້ນະ.
ຍາມເຂົາຊື້ເຂົາກໍເອົາໄດ້ຂີ້ມັນ. ແລ້ວເຈົ້າຢ່າແກ່ງເອົາຮອດພຸ້ນ ໂຮມໄວ້ນີ້ ເຮົາຊິເອົາມ້ຽນດັງໄຟ.
ເລືອກ
ຕອນນ່ະເຄິ່ງກະປິດ ຊື້ແລ້ວລຸບຫ່ອນອອກ.
ຕອນນ່ະເຮົາສອງສອບ ພວກເຮົາຄັດອອກຕະກີ້.
ເຮີ້ຍ ຫ່ອນອອກແບບນີ້ເນາະ ຂາຍແລ້ວມາຫ່ອນນຳຫຼັງເຂົາຕີ.
ປີໂຕຊື້ນະ
ໄດ້ເຄິ່ງກະປິດ ເອງມາດັງໄຟ.
ແມ່ນ
ຈັ່ງເບິດ.
ອັນນັ້ນນະມັນໄປເລີຍ
ວ່າແຕ່ໃສໆເຂົາເຈົ້າເອົາ.
ປີໂຕຊື້ນະມັນໄປເລີຍ.
ຄັນຂີ້ງາມກໍເຂົາກໍຊື້
ມັນໄປເບິດ.
ຫຼາຍເດ້ ມີແຕ່ຂີ້ດິນເອົາໄປມາບໍ່?
ໂຕເກັບແຕ່ຂີ້ມັນ.
ປ້າ ປ້າດຳຄືຫົວຫງອກຫຼາຍແທ້.
ໂລລະອັນ
ວ່າຂອງເຖົ້າເນາະ.
ໂລ 5000.
ເຖົ້າບໍ່?
ຄະແນນຢ່າງນີ້
ມັນກໍເຖົ້າແຕ່ວ່າ.
ອ້າວ ເຈົ້າຂອງກໍພະຍາຍາມປິດໄວ້ເນາະ ອັນນີ້ລະບໍ່ປິດ.
ບໍ່
ເຄີຍເຖົ້ານະ ທ່ວງແຕ່
ປ້າດຳຊິປາມັນເຖົ້າໄປຕາມຕົວເອງໂລດຊະ ຄ່ະ.
ທ່ວງແຕ່
ເຮົາ
ຫາລືຫາຫຼັງມັນບໍ່ມີປະໂຫຍດ.
ອັນນີ້ນະ ຂອງຄົນບໍ່ມັກຜູ້ບ່າວເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຄືປ້າເມົານະ ບໍ່ໄດ້ເດ້ ຍອມທັນທີ ຂອງມັກຜູ້ບ່າວເນາະ. ປ້າດຳລາວບໍ່ມັກໃຜ ລາວກໍໃຫ້ຫງອກຕາມທຳມະຊາດ.
ທ້າວບອດ ມາຊ່ອຍປ້າແດ່ ແມ່ແພງເຜົາປ້າແລ້ວ.
ເນາະເຮີ້ຍ.
ມາຊ່ອຍປ້າແດ່ລູກ.
ຫົວຫງອກກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ມາຊ່ອຍປ້າແດ່.
ຈັກແລ້ວ
ບອດເອີຍ ບອດເອີຍ ມາຊ່ອຍປ້າແດ່.
ຫັນມານີ້ກໍຢາກອາຍໝູ່ແດ່.
ບອດເອີຍ ມາຊ່ອຍປ້າແດ່.
เอ้า เอ้า ป้า ลูกเจ้าขี้เอามิกแต้มหน้าเจ้าของ
มันอยากนั่งลายเนาะ
ป้า เขยเฒ่ากับซ้ำพ่อโกนโพนอยู่
ยังว่าบ่ซ้อนะ นำผมขาวนะ มันเป็นธรรมชาติ
เมียว่าได้เมียน้อยก็อย่าเฒ่าแล้วเด้อว่าซั่น
โอ้ย
น่ะ
ป้าแต่กับป้าก็แม่โตสิบ่เฒ่าเนาะ
คันบ่ได้กลับหลุมเก่า
เฒ่าก็อย่าเลย
โตผู้น้อยก็สิเฒ่าคือเก่านั่นแล้ว
โอ้ย ปานนั้นเพิ่น
หนีเฒ่าบ่ได้ดอกเนาะ
บ่เฒ่าก็หนุ่มบ่
อย่าถิ่มแม่เฮ้ย กองไว้นี่ เอาไปดังไฟได้นี่
กระดำ กระดำ เจิดออก
เจิดออกอีหยังมันหก
เจิดออกตะกี้เพิ่นเด้ เจิดออกให้มัน
คลิปนี้พาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปอีกเนาะ โชคดีมีความสุขเบิดทุกคน สบายดี